เมื่อวานว่าแม่นสิมีฝนครับพี่น้อง ตามกรมอุตุนิยมฉบับที่สี่ ประกาศว่าวันที่สิบสามฮอดสิบห้า เอ่อสิมีฝนมา แต่ว่ามาอยู่สองมื้อครับคือสิบสามกับสิบสี่ มามื้อละยี่สิบนาที มื้อนี้ก็วันวันที่สิบหกสิงหาแล้วครับ ฝนฟ้าก็แจ้งจ่างป่างแล้วครับพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าก็โศกันแล้ว เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิได้กินข้าวว่าซั่นว่าข้าวกำลังงามกำลังสัด โอ้ยเหลือตนพี่น้องเนาะ เออเหลือตนผู้เฒ่า เฮ็ดจั่งใดล่ะ เงินชดเชยเงินเยียวยาค่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนา อ่าภัยแล้งภัยท่วมอิหยังต่างๆเนี่ยครับสิมีมาบ่ เงินคนชราเบี้ยคนชราหกร้อยบาทแล้วก็ถูกตัดแล้วเด้พี่น้อง อืมแต่ก็บ่ได้ตัดเบิดซุคนดอกว่า ผู้ที่เฒ่าก่อนหน้านั้นก่อนสิบสองสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยก็บ่มีปัญหาดอก แต่ว่าผู้เฒ่ารุ่นใหม่ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าสิไปลงทะเบียนเอาหกร้อยนี่ติ มันสิบ่ได้ ต้องพิสูจน์ความจนก่อน เทิงแก่เทิงจนล่ะบัดนี้เอ่อเขาจั่งสิให้ จักมันเอาเกณฑ์บรรทัดฐานอันใดมาตัดสินเนาะพี่น้อง แต่เขาว่าเป็นความคิดของข้าราชการเด้ เอ่อที่ออกความคิดมานี่ ข้าราชการเขามีบำเหน็จบำนาญของเขาอยู่แล้วครับ เขาบ่เข้าใจดอก เอ่อคนจนคนชาวไร่ชาวนา ที่รับจ้างรับบาย หาเช้ากินค่ำนี่ครับ เขาบ่เข้าใจเขาอาศัยเงินภาษีเงินหลวงคือ อ่าเอ่อไปอยู่ไปกินครับ แต่ลำบากกากกำแต่ไทบ้านเฮาคนรากหญ้าเนี่ย เลือกสสเข้าไปก็บ่สมหวังเนาะพี่น้องเนาะ เออแปดพรรค ฝ่ายค้านเก่า พอเลือกตั้งแล้วว่าสิจับมือกันสู้กับเผด็จการ แต่จั่งใดตบัดสัตว์ ถีบก้าวไกลออกมาเป็นฝ่ายค้านสวกำหนดแนวใดกกกตกำหนดแนวใดเป็นไปตาม ความ ความเว้าความจาเขาเบิดครับ นี่ละอำนาจลึกลับที่มันสลับซับซ้อนอยู่ในประเทศไทยเฮาอยู่นี่ บ่อยากให้พี่น้อง คนไทยคนไทยบ้านเฮามีอยู่มีกิน บีบให้จน จนแล้วก็มาแจก แจกแล้วก็มาทวงบุญคุณ นะครับนี่นโยบายของพวกฝ่ายอนุรักษ์นิยม ส่วนฝ่ายของเขาโกยเอาโกยเอาครับสวเงินเดือนเท่าใดแต่ละคนเนี่ยลองยุบสวเบิ่งดู แต่ละปีเอาเงินเดือนนั่นน่ะมาเป็น รัฐสวัสดิการให้กับพี่น้องคนเฒ่าคนแก่เบิ่งดูผมว่า สวเดี๋ยวนี้บ่มีประโยชน์หยังเด้ครับนอกจากขวาง อำนาจขวางระบอบประชาธิปไตย เหลือตนแต่ก้าวไกลนั่นนะครับ สู้ไปโดยลำพังครับ เพื่อนร่วมรบกันมา กาไปเข้าข้างเขาซ้ำซากบัดนี้ เห็นบ่เดี๋ยวนี้ว่าสิจัดตั้งรัฐบาลว่าสิโหวตนายก กลุ่มหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงของเขา ต้องให้ฮู้โตรัฐมนตรีก่อน ผู้ใดสิได้กระทรวงใด เขาก็อยากได้กระทรวงเก่าของเขานั่นล่ะ เนี่ย มันเริ่มบ่ไว้ใจพรรคเพื่อไทยเลยเด้ครับ ไอ้พวกที่อยู่นำกันนั่นน่ะ พวกฝ่ายอนุรักษ์นิยมหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงนี่ เขาล่อไปขาซะคักๆแล้วผมว่านี่ นี่ละเอาเฮ็ดไป เอ่อเสื้อแดงก็ไปประท้วงกันพุ่นละอยู่หน้าพรรคเพื่อไทยพุ่นละ เอ่อพรรคเพื่อไทยก็เกณฑ์คนออกมาต้านกัน สร้างความขัดแย้ง โอ้ย เบื่อหน่ายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าใครอยู่ดอกว่าหลายคนก็หูตาสว่างแล้วล่ะ หันมาหาก้าวไกลแล้วล่ะ อืมเพราะว่าเขาเป็นพรรคการเมืองที่ มีหลักการยึดหลักการยึดสัจจะวาจา ที่เคยหาเสียงไว้กับพี่น้องประชาชนว่าจังใดเขาก็ยังเฮ็ดคือเก่าอยู่ นะครับ บ่ซื้อเสียงจักบาทครับสสก้าวไกลแต่ละคน ส่วนมากก็เป็นคนสามัญชนคนธรรมดาพ่อค้าแม่ขาย เป็นกรรมกรเป็นผู้นำแรงงานนี่แหละเขาเป็นสส ของพรรคก้าวไกล ผมเองเนี่ยครับก็เคยเสนอความคิดอยู่ดอก ว่าถ้าเฮาบ่เอาคนคือกันมีวิถีชีวิตเดียวกันไปเป็นผู้แทนเนี่ยครับ ถ้าไปเลือกคนอื่นนี่ครับ ที่เขาร่ำเขารวยลูกคหบดีลูกเศรษฐี วิถีชีวิตของเขาบ่คือกันกับเฮาเด้ ได้แล้วเขาก็พู้นล่ะครับ ไปหาหมู่หาพวกเขาที่เป็นเศรษฐีนำกันพู้นล่ะ ส่วนคนยากคนจนเฮากับเขาก็ลืม นะครับผมถึงเรียกร้องนะว่าโอ้ย เอาคนเฮาธรรมดาคือกันนี่ล่ะ ลูกชาวไร่ชาวนานี่ล่ะ ก็บ่แม่นว่าจบป สี่ดอกก็มีความรู้ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกคือกันนั่นล่ะ แต่เป็นลูกไทบ้าน อยากมาตัวแทนเป็นตัวแทนไทบ้าน เพราะว่ายามเข้าไปในสภาก็สิเว้าปัญหาได้ถูก จังผมเว้าเรื่องภัยแล้งจังซี้เขาก็เข้าใจ เว้าเรื่องน้ำเรื่องห้วยเรื่องหนองเขาก็เข้าใจ เพราะเขาเติบโตมาจากท้องไร่ท้องนา เขาจะต้องเข้าใจคนรากหญ้าดีกว่าพวกผู้รับเหมาที่มาเป็นสส ลูกคนรวยเจ้าขุนมูลนายทั้งหลายที่มาลงสสเอาเงินมาแจกมาจ่าย พอได้เป็นแล้วมันก็อ่อยลอยไปหาแต่หมู่แต่พวกมัน เห็นบ้านเขาตึกสามชั้น เฮาก็บ่กล้าเข้าไปหาหรอก อืม คนคือกันเด้มันจังเข้ากล้าเข้าไปหากันระดับเดียวกันเด้เขาเอิ้นว่าศีลเสมอกัน มันจังกล้าเข้าไปหากัน ถ้าเบิ่งแล้วมีความแตกต่าง ว่าสิไปหาเขาพ้อตึกพ้อบ้านอาคารบ้านซ่อง โอ้ยมีแต่รถหรูรถเบนซ์รถ บี เอ็ม เอ่อลูกสาวเขาลูกชายเขาหรือโตเขาก็มีแต่ผู้ขาวๆเฮาก็บ่กล้าแหล้วเฮาตัวดำขี้มีอยู่นี่ เพราะว่าวิถีชีวิตของเฮากับเขามันต่างกัน ถ้าสมมุติว่าได้ลูกชาวไร่ชาวนาลูกกรรมกรเนี่ยไปเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ย ว้ายเอิ้นมันมาหน้ามากินข้าวนำกันมันก็มาเด้มันแฮ่งมักเด้ เอ้ยมื้อนี้ข่อยสูบปลาเด้อข่อยเจียวข้าวแล้วข่อยสูบปลา มากินข้าวเด้อสอสอเนี่ยว้ายมันแฮ่งมักเนาะ ได้ปลาคอตัวใหญ่ๆโยนใส่กองไฟเนี่ย เอ่อโห้ยเกียโยนใส่กองไฟกินกับตำบักฮุงใส่บักกอกบายมันแซ่บแท้เด้เนาะพี่น้องเนาะ ได้ปลาซิวมาก้อย ยอดผักกะเดา เอ่อมากินกับหมู่เนี่ย มันสุดยอดเด้ นี่แหละครับถ้าเลือกพวก ที่ เป็นคนรวยเข้าไปแล้วมันบ่เข้าใจดอก เห็นบ่เนี่ยเฮาตกเป็นเหยื่อของคนรวยมาหลอกล่อเฮา มาเอาคะแนนนำเฮาว่าเขาสปอร์ต พึ่งพาอาศัยได้ เออ ใจถึงพึ่งได้ สโลแกนของเขา เพิ่งได้แต่ยามมันมาอยาก อยากเป็นนั่นละมาหาเสียงนั่นละ พอเป็นแล้วเฮาก็ไปเพิ่งมันบ่ได้ดอกหายต้อมเลย เดี๋ยวนี้ลองหาสสเจ้าของเบิ่งดู โทรหามันดูมันว่างบ่เดี๋ยวนี้ ผมว่าติดประชุมทั้งปีเด้ เออ บ่คือก่อนตอนหาเสียงเด้ โทรมายามใดก็ โทรหายามใดก็พ้อกันยามนั้นเด้ อืมคันเฮาโทรไปบ่พ้อมันก็โทรมาเด้ เออเพราะมันอยากได้คะแนนนำเฮา พอมันได้เป็นแล้วทุกรายล่ะครับพี่น้องทุกรายเพราะว่าหยัง เฮาไปส่งเสริมคนรวย เฮาคิดว่าเฮาสิไปพึ่งพาอาศัยเขาได้ แต่ไหนได้ เขาบ่เห็นหัวเฮาเลยครับ อืมเห็นบ่เศรษฐีในพรรคเพื่อไทยเขาเห็นหัวเฮาบ่ เออเขาเห็นหัวเฮาบ่ครับ มีแต่ก้าวไกลตัวออกมายืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนอยู่เดี๋ยวนี้ ไอ้เขตสามระยองเนี่ยครับบ่มีผู้ใดลงแข่งละเมื่อวานเนี่ยพรรคก้าวไกลไปคนเดียวก็ได้เบอร์เดียวละครับเบอร์หนึ่ง พรรคอื่นยังบ่กล้าอยู่เด้พรรคเพื่อไทยยังแหยงๆอยู่เด้ เออ บ่กล้าไปสมัครเพราะว่าเขาก็รู้คือกันว่าถ้ากระแสสังคมมันมาจั่งซี้ เขาก็บ่กล้าดอก เดี๋ยวนี้สสพรรคเพื่อไทยสงบสงบปากสงบสงบคำ แต่ละคนบ่กล้าเว้า ย้านไทบ้านสวน พอเว้าออกมาเขาก็ บ่เชื่อแหม แม่นบ่พี่น้องว่า ฉะนั้นก็อยากฝากพี่ฝากน้องไว้แหน่ นะครับ เฮาคนชาวไร่ชาวนา อ่าคนรากหญ้า คันเลือกสสก็เลือกเอาผู้ที่มีฐานะเท่ากันนี่ล่ะ จะเอาคนเกินเฮาเถาะ วิถีชีวิตเขากับเฮามันบ่คือกัน คันเอาสสลูกไทบ้านเข้าไปมันก็ยังพึ่งพาอาศัยได้ได้เด้ เออ คันโทรหาบ่ติดบ่พ้อจักเที่ยไปหาพ่อหาแม่มันก็ยังสิ พอคุยกันได้อยู่เด้ อันนี้ตั้งแต่วงศาคณาญาติเขานี่พวกคนรวยนี่เฮาก็บ่กล้าเข้าใกล้แม่เนาะย้านมันบ่เว้ากับเฮา ฝากไว้ครับพี่น้องครับ เลือก คราวหน้าเอาคนธรรมดานี่ละ คนร่ำคนรวยอย่าไปเอามันเถาะ มันบ่เห็นหัวเฮาดอก จั่งที่เห็นเป็นเช่นปัจจุบันนี่แหละครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตาม สวัสดีครับ